เป็นร้าน
ตั้งแต่น้องเกดเจาะหูเลย
เจาะหูครั้งแรกแล้วขอ
อย่างนี้แหละไม่ค่อยได้ใส่รูก็เลยตันอย่างเงี้ย เดี๋ยวเกณฑ์ สวัสดีครับเกณฑ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาดามแอน
เดี๋ยวหม่าม้าจะไปจับหู
เจาะหูเหรอ พาหมามาไปเจาะหูเหรอไปเจาะหูเหรอฮะ
ใช่
เพื่อ ใส่ไอ้ต้มหูอ่ะ
อ๋อ
มันตันแล้ว
เอามันตัน
คือจะบอกว่าทุกคนอ่ะจะเห็นว่าแม่แอนเป็นคนที่ไม่ใส่ตุ้มหูจริงๆไม่ได้ไม่ชอบใส่นะ
รูตันเหรอ ฮะ อ่า เออ
แต่ใส่ทีไรก็คือใส่แค่แบบชั่วโมงเดียวเจ็บระบมมากเลย
อ๋อ รูตัน
ใช่ยอมรับ
แม่แอนรูตัน
ยอมรับ
อ๋อ รูหูตัน
รูหูตันคือข้างนี้ไม่ตันนะข้างขวาแต่ข้างซ้ายอ่ะ
อ๋อ ตันกี่รู
ตันรูเดียว
จริงเหรอ
แต่ข้างซ้ายอ่ะคือพอใส่แล้วมันแบบเหมือนระบมทุกครั้งใช่ป่ะแล้วมันก็จะบวมแดงพอบวมแดงปุ๊บเหมือนมันอารมณ์มีแผลเล็กๆอ่ะแล้วฉันก็แบบทนไม่ไหวฉันก็ถอดออกพอถอดออกพอมันเป็นแผลปุ๊บอ่ะมันก็จะเกิดสร้างน้ำเหลืองหรืออะไรใหม่มันพอไปติดไปครั้งนานๆมันก็เลยตอนเนี้ย
อ่า อ่า ก็วนอยู่อย่างนั้น
เสียบได้แค่ครึ่งรู
อักเสบปะ
ทะลุไม่ได้แต่ว่ามีคนบอกว่ามาสิเดี๋ยวทำให้นวดยาหม่องแป๊บเดียวแล้วก็เจาะปึ๊กใช้มืออย่างนี้เลยฉันก็แบบใจไม่กล้าพอ
ให้อินเจาะให้เอาไหม <laughs> อาจจะไปดูกันนะ เรามาที่ร้านอะไร
NOOYOO ออกเสียงงี้ไหม
NOOYOO ใช่ไหม
นูยู NOOYOO ประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวไปถามเขาว่าออกเสียงว่าอะไร
ใช่คือจะบอกว่าร้านนี้นะ เป็นร้าน
ตั้งแต่น้องเกดเจาะหูเลย
เจาะหูครั้งแรก
เออ
แล้วนางก็มีเจาะอีกรูนึงด้วยนะแบบมีข้างนึงสองรูไง
จริงเหรอ อ่า
ก็คือโตมากับร้านนี้เลยอะจะบอกว่า
<laughs> อันเรามาที่เซ็นทรัลพระรามสาม
ใช่จริงๆสาขาเขาเยอะมากนะตามห้างทั่วไปคือแบบเยอะสุดๆแล้วก็ที่ชอบร้านนี้คืออะไรวะคือเหมือนอุปกรณ์อะไรเขาดูแบบไฮเทคทันสมัยไม่ใช่ว่าแบบเอาก้านแหลมๆมาเสียบโป๊กใส่หูเราอะไรอย่างเงี้ยไปดูกัน
อ่าอ่า อ๋อ
ได้ค่ะ
นี่ก่อนเขาจะมาสัมผัสแตะหูอะไรเราเขาจะต้องล้างมือนะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ค่ะ
แต่ถ้าจับแล้วยิ่งต้องล้างมือหนักไปอีก
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อ
คือรูมันค่อนข้าง
ข้างนี้ไม่ตัน
ข้างนี้ไม่ตันดูก็รู้เลยเหรอ
ใช่ค่ะข้างนี้สามารถจิ้มรอยเดิมได้ค่ะลูกค้าค่ะแต่ว่าทีเนี้ยคุณผู้หญิงอ่ะอาจจะแบบแอบมีเนื้อแต่ไม่ได้ถึงกับแบบว่าเนื้อเยอะมากสามารถเลือกได้หมดเลยค่ะก็คือจะแนะนำเป็น ตัวก้านยาว อยู่ที่ลูกค้าชอบค่ะว่าลูกค้าชอบแบบไหน
ก้านยาวก้านสั้นต่าง
ก้านยาวก็คือ safe เรื่องแบบอักเสบนิดนึง
อ๋อ
ใช่
คือก้านยาวจะดีกว่ามันมีก้านสั้นอย่างนี้ด้วยเหรอเพิ่งรู้เลยเนี่ยเปิดโลก
ใช่ มีค่ะมันจะเป็นก้านปกติสำหรับคนที่เนื้อน้อยค่อนข้างบางใช่
อ๋อหมายถึงติ่งหูหนาติ่งหูบาง
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้า safe ก็ถ้าเป็นด้านนี้ค่ะ
แต่นี่ของเขาอย่างหนานะ ฮะไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึง
เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่
นี่อย่าเอาความ
หน้าหนา
หน้าฉันแซวตัวเองอีก
แอบมีเนื้อค่ะคุณหญิงค่ะแอบ
<laughs> อ๋อ
คือเขาก็จะ
มี
เนื้อเยอะแหละเนี่ยฮะ
ประเมินให้ว่าเราอ่ะเนื้อติ่งหูเยอะหรือน้อย
แต่ว่าสามารถจิ้มรอยเดิม อาจจะตอนที่คุณผู้หญิงแผลปิดใช่ไหมคะ ลองทิ่มแล้วใช่ไหมคะ อาจจะแบบทิ่มเข้าไปได้ครึ่งนึงแต่ว่าอีกครึ่งนึงไม่ทะลุใช่อาจจะแบบปิดด้านหลัง
ใช่ปิดด้านหลัง
อาจจะมีโอกาส
ไปงั้นเดี๋ยวเราขอ
อย่างนี้แหละไม่ค่อยได้ใส่รูก็เลยตันอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้ใช้งานนะเดี๋ยวเราขอเลือกแป๊บนึงนะคะ
โอเคนี่ป๊าป๊าเสนอได้ไหมที่นี่เขามีก้านยาวแล้วเธอเอาหมอนทองด้วยเลย ได้ไหม
ไม่ใช่ทุเรียน
อ๋อไม่ใช่ทุเรียนเหรออ๋อโอเคโอเค
นี่เราสามารถแบบเขามาอย่างเงี้ยเราสามารถมาแนบกับหูเราได้จะได้รู้ว่าแบบ
มาลองดู
เข้าเหมาะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วโดยวัสดุเขาก็จะมีทั้งแบบทอง 14K
ใช่ค่ะไทเทเนียมแล้วก็
ไทเทเนียมสำหรับคนแพ้ง่ายแล้วก็
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นสแตนเลส
อ๋อ
แท้
รุ่นนี้ขอแบบเหล็กกล้า นะใช่ไหมหรือไม่ก็สังกะสี
อย่ามาบูบี้ฉัน อย่าบูบี้ฉันสิ
สังกะสีต่ำเหรอ
ฮะสังกะสีอะไร
เอา สั
อะสังกะสีตำหู
งกะสี
ฮะ
เอาสีสังกะสีไปแปะหู
นี่ไหนๆก็มาแล้วเจาะหูซะเลย
ไม่เอา
เจาะเจาะ
หนู
เจาะเร็วมา
ไม่ใช่ผู้หญิง
นะได้ไหม
หนูเป็นผู้ชาย
ก็เจาะได้ผู้ชายก็เจาะได้ไม่เอาเหรอฮะ
ไม่ หนูไม่อยาก
เลือกของผู้ชายเอาไหม ฮะไม่เอาอันนี้ก็คือมีหลายแบบ
ก็คือใช่
ก็หลายสีแล้วแต่จะเอาเป็น
ใช่ หลายวัสดุด้วยอะไรเงี้ย
อะไรทองอะไรทุกอย่างเลยก็มี
จะเป็น ใช่เป็นเพชรหรือจะเป็นแบบลายดอกไม้น่ารักน่ารักเหมือนที่เกดเคยเจาะเกดเมื่อก่อนเจาะอะไรนี้
อ๋อ
แต่เป็นเพชรสีชมพู
เจาะอะไรนะ อ๋อเดี๋ยว
เห็นไหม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 
อ๋อโอเคเป็นดอกไม้อ๋อ
เห็นไหมเป็นลายดอกไม้ที่มีเพชรรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบเหมาะกับ
อ๋อ เอาดอกไม้สีทองเลยจะได้เป็น
เด็ก ดอก
ไม่ใช่
อันนี้ถ้าเหมาะมากลายเนี้ยเพราะ
<laughs> อ่ะ
เอาดอกไม้ไฟไหมล่ะ
อะไรว่า เด็กจะชอบแบบเจาะลายนี้เพราะว่ามันน่ารักมันมีความกิมมิคเป็นรูปดอกไม้ใช่ค่ะ
อ๋อมันใส่ง่ายด้วย ไม่ แต่งตัวง่ายนะ
เนาะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ลูกค้าเลือกนะคะ ตัวนี้จะผ่านการฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ โอเค อันนี้ก็ฉีดยามาแล้วเหมือนกันไม่กัดนะ จะยิงแล้วเหรอ
ยังค่ะยังค่ะ
นี่อะไรอ๋อนี่เหน็บผมอ๋อเหน็บผม
เหน็บผมอยู่เหน็บผมอยู่
ขออนุญาตถ่ายตำแหน่งเดิมไว้ก่อนนะคะค่ะ
โอ้โหสวยมากเลยเอายังเหรอยังเหรออ๋อยัง
ยังยังยัง
ก็จุดนะ
ส่วนอันนี้ก็จะตำแหน่งเดิมได้
ถามจริงๆกลัวไหม ไม่กลัว
เจาะหูมาก็ต้องรู้ไหมความเจ็บประมาณไหน
อ๋อ อ๋อ
ใช่แต่ว่ามันก็จะมีความเหมือนเข็มจิ้มแต่ว่ามันก็จะเจ็บนานกว่าการฉีดยาอะไรอย่างนี้แหละ
อ๋อ
เออ
เขาไม่กลัวเอาเจ็บๆเลย
โอเคค่ะ
ไม่ใช
เอา
่
เดี๋ยวอันนี้เราจะเริ่มนะคะอันนี้หนูใส่เป็นตำแหน่งเดิม
เขาบอกเขาไม่กลัว โอเค จะเจาะแล้วนะเฮ้ยไม่ต้องเตรียมใจเลยเหรอ เอาสองข้างพร้อมกันเลยเอาไหม
เฮ้ยทำไมมัน
เป็นแผล
มันเป็นไง เจาะยังครับนี่
ยังค่ะยังค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวใส่รอยเดิมก่อน
ทำไมใส่รอยเดิมอ๋อโอเค
โอ้
โอเค
นี่ยิงแล้วเหรอ
อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
คืออันเนี้ยไม่
เฮ้ยเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
อันเนี้ยมันรูเดิมไงเพราะฉะนั้นเขาก็แค่เหมือนเสียบเข้าไป
นะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปิดเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่มาสำหรับการยิงปืน
คืออันนี้มันไม่ได้ตัน
อันนี้ไม่ได้
ไม่ต่าง
อ๋อก็เลยไม่เจ็บอ๋อโอเค
ตานข้างนี้ใช่ใช่
ว่าข้างนี้จะ
ข้างเนี้ยของจริงเดี๋ยวข้าง
ของจริงแล้ว
จริง
เนี้ยของจริง
นะคะ
อ๋อมาแล้วอันนี้ของจริงเขาบอก
เมื่อกี้เจ็บหลอกคราวนี้เจ็บจริง
นะ
อันนี้หนูขอลองจิ้มไปรอยเดิมก่อนนะคะ
ไอ้ยา ไอ้ยา เดี๋ยวเดี๋ยวกิน เจ็บไหม
นิดนึง คือไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
ฮะเจ็บไหม
นิดนึงไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้
แต่เกณฑ์น่ะเจ็บแทน
หนูก็อันนี้จะเป็นโลชั่นฆ่าเชื้อแล้วก็ดูแลแผลหลังเจาะนะคะ
ค่ะ
ก็ดันก้านขึ้นลงอันนี้ไม่แนะนำให้ถอดนะคะ
อืม
เจ็บตอนหนูกดลงไปนิดนึงโอเค แล้วก็เช็ดแผลด้านหลังนะคะไม่มีค่ะคุณผู้ชายตัวแป้นลูกค้าไม่ต้องบีบเข้าไปนะคะตัวนี้ทำพอดีกับปลายแหลมๆ
เลือดไหลไหมอ่ะ
ก็คือ
จะเวลานอนจะได้ไม่ทิ่มหลังหูคุณผู้หญิง
ให้ลงล็อกที่มัน
ใช่ค่ะแค่ดันขึ้นดันลงก็พอ
อ๋อโอเคอันนี้ก็คือเวลาสมมุติเวลาเช็ดก็จะต้อง
มามาใส่ตุ้มหูแล้ว
ดันข้างหลังมาข้างหน้าแล้วก็เอา cotton bud
ใช่
ชุบน้ำยา
สวยไหมเกณฑ์
สวยมามาใส่ตุ้มหูแล้วนะ
สวยไหม
สวยไหม
สวยไหม สวยขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่ง
100%เลยค่ะ
ใช่
โอ้
โอเค
101 จุด
39.85% บอกไป
100%
ใช่
แต่เมื่อกี้
เสียว
มีตุ้มหูแล้วก็คือมั่นใจขึ้น100%ฉันสวยขึ้นอีก10 เท่า <laughs> คิดไปเองหรือเปล่าป๊าป๊าตอบสิ
จ้ะโอเค
ตอบแบบเต็มใจหน่อยเซ
พอใจยัง จ้ะ
หมุนกระโปรงหน่อยเพราะว่าใส่ตุ้มหูแล้ว
ไหนไหนหมุนให้ดู เพื่ออะไรเนี่ยเจาะหูแล้วหมุนกระปุก
ก็สวยอะ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่เป็น
ใครอยากเจาะหูนะคะก็มาได้ที่
มาได้ที่ NOOYOO นะคะจะบอกว่ามีตามห้างทั่วไปเลย
เยอะแยะไปหมดนะคะอ่ะ
ถูกค่ะ
อันนี้ก็เอาตัว
เลย
ทำไมอะไร
ทำไมหมามา เจาะเร็วจังอ่ะ
อ๋อก็พี่เขายิงปืนปึ๊กเข้าไปเลย
อ่ะโอเควันนี้ลากันแล้วนะบ๊ายบายค่
ไปไปค่
ทำไมหมามา
ะ
ะ
ใส่ตุ้มหู
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย